สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้นะครับผมก็จะมาแนะนำข้อแตกต่างระหว่างสาย CV และสาย FR-CV ให้กับเพื่อนๆครับ และต้องขอขอบคุณบริษัทสายไฟฟ้าบางกอกเคเบิลจำกัดด้วยนะครับที่ร่วมสนับสนุนตัวอย่างสายไฟฟ้าที่ใช้ถ่ายทำเนื้อหาในคลิปนี้ครับ เริ่มจากสาย CV ก่อนนะครับ สาย CV ก็จะเป็นสายไฟฟ้าที่อ้างอิงมาตรฐาน IEC หกศูนย์ห้าศูนย์สองขีดหนึ่ง ครับ โดยโครงสร้างของสาย CV นะครับ ก็จะเป็นสายไฟฟ้าทองแดง ที่หุ้มด้วยฉนวน Cross-Link Polyethylene หรือ XLPE ครับ ซึ่งจะมีความแข็งแรงและทนอุณหภูมิได้สูงถึง เก้าสิบ องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนถัดมาจากฉนวนก็คือเปลือกของ PVC ที่หุ้มฉนวนไว้ครับ ที่เปลือกของสายนะครับก็จะระบุชื่อสาย CV ครับ โดยมีพิกัดการทนแรงดันไฟฟ้า ศูนย์จุดหกทับหนึ่ง กิโลโวลต์ครับ สาย CV นะครับ โดยปกติก็จะผลิตตั้งแต่ หนึ่ง แกนจนถึง สี่ แกนครับ หรือบางครั้งเพื่อนๆก็อาจจะพบเจอสาย CV แบบ ห้า แกนนะครับ ซึ่งสายแกนที่เพิ่มขึ้นมาอีก หนึ่ง แกนนี้ก็คือสายกราว Protective Earth ครับ สาย CV แบบแกนเดี่ยวนะครับ ก็จะมีผลิตตั้งแต่ขนาด หนึ่งจุดห้า ตารางมิลลิเมตร จนถึงขนาด แปดร้อย ตารางมิลลิเมตรครับ ส่วนสายแบบหลายแกนนะครับ ก็จะมีผลิตตั้งแต่ขนาด หนึ่งจุดห้า ตารางมิลลิเมตร จนถึงขนาด สี่ร้อย ตารางมิลลิเมตรครับ ในการใช้งานสาย CV นะครับ ก็จะให้ใช้ในงานทั่วไปครับ ซึ่งการติดตั้งสาย CV นะครับ เพื่อนๆสามารถใช้สาย CV วางบนรางเคเบิล ร้อยสายในท่อ ร้อยสายในท่อฝังดิน ใช้สายฝังดินได้โดยตรง ใช้เดินเป็นสายเมนไฟฟ้าของอาคารและโรงงานได้ครับ แต่ถ้าเพื่อนๆนำสาย CV ติดตั้งภายในอาคารนะครับ เพื่อนๆจะต้องเดินสายในช่องเดินสายที่ปิดมิดชิดครับ ตามข้อกำหนดของวสทครับ ต่อไปก็จะเป็นสาย FR-CV นะครับ สาย FR-CV ก็จะเป็นสายไฟฟ้าที่อ้างอิงมาตรฐาน IEC หกศูนย์ห้าศูนย์สอง หนึ่ง และมาตรฐาน IEC หกศูนย์สามสามสอง สาม ครับ โดยสาย FR-CV นะครับ ก็จะผ่านการทดสอบมาตรฐานการลามไฟครับ โดยโครงสร้างของสายนะครับ ก็จะเป็นสายไฟฟ้าทองแดงที่หุ้มด้วยฉนวน Cross-Link Polyethylene หรือ XLPE ครับ แต่ที่เปลือกของสาย FR-CV นะครับ จะมีคุณสมบัติในการต้านทานเปลวเพลิง ตามมาตรฐาน IEC หกศูนย์สามสามสอง สาม Category C ครับ สาย FR-CV นะครับ โดยปกติก็จะมีผลิตตั้งแต่ หนึ่ง แกนถึง สี่ แกนครับ หรือเพื่อนๆอาจจะพบสาย CV แบบ ห้า แกนนะครับ ซึ่งสายแกนที่เพิ่มขึ้นมานี้นะครับ ก็จะเป็นแกนของสายกราว Protective Earth ครับ ซึ่งจะเหมือนกับสาย CV นะครับ โดยการทดสอบสาย FR-CV นะครับ ก็จะทำในห้องเผาที่ได้มาตรฐานครับ โดยจะนำสายไฟฟ้าตัวอย่างที่จะทำการทดสอบนะครับนำไปติดตั้งบนราง และทำการเผาในเวลาที่ถูกกำหนดในแต่ category ครับ ซึ่งสาย FR-CV นะครับที่ทนแรงดัน หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลโวลต์ ก็จะถูกกำหนดอยู่ใน Category A ครับ ซึ่งจะใช้เวลาในการเผาสาย สี่สิบ นาที ส่วนสาย FR-CV นะครับที่ทนแรงดัน ศูนย์จุดหก ทับหนึ่ง กิโลโวลต์ จะถูกกำหนดอยู่ใน Category C ซึ่งจะใช้เวลาเผาสาย ยี่สิบ นาทีครับ ขั้นตอนการประเมินผลหลังจากการเผาสิ้นสุดแล้วนะครับ ก็จะทำการวัดระยะสายไฟฟ้าตัวอย่างที่ทำการทดสอบ จะต้องมีระยะความเสียหายจากไฟลุกลามขึ้นด้านบนต้องไม่เกิน สองจุดห้า เมตร โดยวัดระยะจากหัวเผาครับ ซึ่งตามมาตรฐานการติดตั้งทางไฟฟ้าสำหรับประเทศไทยนะครับ ก็จะกำหนดขั้นต่ำไว้ที่ Category C ครับ สาย FR-CV นะครับ ก็จะมีผลิตพิกัดการทนแรงดันไฟฟ้า ศูนย์จุดหก ทับหนึ่ง กิโลโวลต์ จนถึงพิกัด หนึ่งร้อยสิบห้า กิโลโวลต์ครับ ซึ่งสายแบบแกนเดี่ยวนะครับ ก็จะมีผลิตขนาดตั้งแต่ หนึ่งจุดห้า ตารางมิลลิเมตร ถึงขนาด แปดร้อย ตารางมิลลิเมตรครับ ส่วนสายแบบหลายแกนนะครับ ก็จะมีผลิตตั้งแต่ขนาด หนึ่งจุดห้า ตารางมิลลิเมตร จนถึงขนาด สี่ร้อย ตารางมิลลิเมตรครับ ซึ่งข้อกำหนดในการใช้งานสาย FR-CV นะครับก็จะให้ใช้งานทั่วไปเหมือนกับสาย CV ครับ ซึ่งในการติดตั้งสาย FR-CV นะครับเพื่อนๆสามารถใช้งานสาย FR-CV วางสายบนรางเคเบิลได้ร้อยสายในท่อร้อยสายในท่อฝังดินใช้สายฝังดินได้โดยตรงใช้เดินเป็นสายเมนไฟฟ้าของอาคารและโรงงานได้ครับสาย FR-CV นะครับเพื่อนๆสามารถใช้งานติดตั้งภายในอาคารได้โดยไม่ต้องเดินสายในช่องเดินสายที่ปิดมิดชิดครับ ผมขอสรุปความแตกต่างของสายไฟฟ้าทั้งสองชนิดดังนี้นะครับจุดที่หนึ่งก็คือชนิดของเปลือกสายไฟครับสาย CV นะครับเปลือกของสายก็จะเป็นวัสดุ PVC ครับแต่สาย FR-CV นะครับเปลือกจะเป็นวัสดุ FR-PVC ที่มีคุณสมบัติพิเศษในการต้านทานไฟและหน่วงไฟโดยสาย FR-CV นะครับจะผ่านการทดสอบคุณสมบัติต้านทานเปลวเพลิงตามมาตรฐาน IEC หกศูนย์สามสามสอง สาม Category C ครับ จุดที่สองก็คือข้อจำกัดในการติดตั้งใช้งานสายนะครับสาย CV ในการติดตั้งภายในอาคารนะครับจะต้องเดินสายในช่องเดินสายที่ปิดมิดชิดครับส่วนสาย FR-CV นะครับสามารถติดตั้งในอาคารได้โดยไม่ต้องเดินสายในช่องเดินสายที่ปิดมิดชิดครับเนื่องจากเปลือกของสายนั้นเป็น FR-PVC ที่มีคุณสมบัติพิเศษในการต้านทานเปลวเพลิงครับ สำหรับคุณสมบัติอื่นๆของสายไฟฟ้าทั้งสองชนิดก็จะไม่แตกต่างกันนะครับเพื่อนๆสามารถเลือกใช้งานสาย CV และสาย FR-CV ให้เหมาะสมกับลักษณะงานที่เพื่อนๆจะติดตั้งครับ หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆทุกท่านนะครับและสุดท้ายนี้ต้องขอขอบคุณผลิตภัณฑ์สายไฟฟ้าคุณภาพสูงจากบริษัทสายไฟฟ้าบางกอกเคเบิลจำกัดด้วยนะครับที่เอื้อเฟื้อตัวอย่างสายไฟฟ้าสำหรับใช้ประกอบความรู้ให้กับเพื่อนๆในคลิปนี้ครับ สำหรับเพื่อนๆท่านใดที่สนใจผลิตภัณฑ์ของบริษัทสายไฟฟ้าบางกอกเคเบิลจำกัดนะครับก็สามารถดูข้อมูลเพิ่มเติมได้จากลิงก์ที่ผมวางไว้ให้ใต้คลิปวิดีโอนี้ครับ หวังว่าเนื้อหาในคลิปนี้จะมีประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับถ้าเพื่อนๆชอบขอให้กดไลค์ถ้าใช่ขอให้กดแชร์และก็กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกับสาระดีๆได้ใหม่กับช่อง THE KOP ENGINEER สำหรับวันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย
We are all supporters, and we come from Liverpool. Ale, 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 ale.